สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ พบกันกับการรีวิวสินค้าเข้าใหม่ของทางช่องปัญญาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นแทรกเตอร์จากค่ายคูโบต้า 40 แรงม้านะคะ สินค้าเข้าใหม่ค่ะ รุ่น L4018 ค่ะ ท่านใดที่สนใจแล้วก็กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ คันนี้สวยมากๆนะคะ วันนี้เราก็นำมารีวิวนำมานำเสนอให้ได้รับชมกัน 1 คันค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็ เป็นรถที่จดทะเบียนปี 60 นะคะ สภาพเครื่องยนต์สีสันเดิมค่ะ ตัวบอดี้สีฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้มีปรับเปลี่ยนนะคะ มีการเปลี่ยนยางให้แล้วนะคะ เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ก็ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็40 แรงม้าจากคูโบต้านะคะ ตัวนี้ดันหน้าไม่มีนะคะ ลูกค้าเดิมไม่ได้ติดตั้งชุดอุปกรณ์ใบมีดดันดินมาตั้งแต่ออกจากศูนย์มาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะท่านใดที่สนใจต้องการรับไปใช้งานและอยากติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มนะคะ ก็แจ้งมากับทางร้านได้นะคะ วันนี้เรารีวิวสภาพเดิมๆที่เข้ามาให้ได้รับชมกันก่อนนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 60 นะคะ ใช้งานไปแล้ว 550 ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตรวจเช็คให้แล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้ค่ะ คันนี้ก็เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ ก็ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ก็แนะนำค่ะ คันนี้ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับ ตัว คูโบต้า L4018 คันนี้นะคะ เรามีอุปกรณ์ให้ 1 ชิ้นนะคะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ต้องการใช้เป็นพานพวนตัดหญ้าหรือว่าโรตารี่นะคะ ก็สามารถเลือกได้ 1 ชิ้นนะคะ รวมกับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ ราคาที่เราเปิดไว้นะคะ อยู่ที่ 398,000 บาทนะคะ ตัวนี้ รถเดิมก็ผ่านการใช้งานไร่มานะคะ ตัวนี้นะคะ PTO ยังไม่เคยเปิดใช้นะคะ ยางมีตำหนิบ้าง เราจึงต้องเปลี่ยนให้ทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของระบบเงินผ่อนนะคะ ที่คุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถจัดกับบริษัทเฮงลิสซิ่งได้นะคะ แต่จะส่งได้แบบรายเดือนเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางร้านได้นะคะ ในส่วนของราคาเงินสดตัวนี้อยู่ที่ 398,000 บาทนะคะ เดี๋ยวจะลองทดสอบระบบเครื่องยนต์นะคะ ให้ได้รับชมกันค่ะ ค่ะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังตามหาคูโบต้า LC018 เอาไปใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นรถไซส์กลางๆนะคะ เหมาะกับงานสวนงานนางานไร่นะคะ ก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์โทร 0875223883 095-339-9988 ถ้าจะมาทดสอบขับที่หน้าร้านนะคะ คันนี้จอดอยู่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 นะคะ อยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี CP บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ในส่วนของท่านที่ติดตามรับชมเราผ่านทาง Facebook หรือ YouTube นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหน ฝากติดตามมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ